แก้มก็มาฮอดคอกหมูเพิ่นแล้วค่ะ เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรก น่าจะเอาลงไปจักสองลังค่ะ เพราะว่าเที่ยวที่แล้วนั่นที่แม่มานั่นเหมือนกับลูกหมูเหลือเยอะ เยอะเติบอยู่นะคะ ที่ว่า เอ๊ะ สองลังน่าจะโอเค อุ้ย ลังแม่เกือบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือลังอยู่แค่สี่หน่วยค่ะ เหลือลังอยู่สี่หน่วยกับอีก อุ้ย เหลืออีกหลายคอกอยู่ค่ะ เหลืออีกห้าคอกนะ ลังเหลือสี่หน่วยกับอีกห้าคอก ลังพอบ่น้อมื้อนี้ ขอให้มันๆ กันแล้วกัน ได้พ่อน้องแก้มถือลังไป แม่เอาแต่หน้าตักไป ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ หืม น้องแก้มมาไฟไหม้ พ่อน้องแก้มมาแล้ว ฮะ อ๋อ บ่เห็น บ่เห็น อ้าว เด็กน้อย จะเฮ็ดอีหยังล่ะเด็กน้อย เดี๋ยวหนูไปไล่ทางพุ้นเด้อ กินยังแม่เพิ่น ว้าย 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 แม่ แม่ แม่เพิ่นออกมา นึกว่าแต่เข้ามาเกือเหยื่อเพิ่นบ่จัก รอบที่แล้วแม่น้องแก้มแวะมาแล้วนะคะ แต่ว่าคัดไปได้บ่เบิดนะคะ รอบนี้เหลือประมาณ 10 ตัวนี่แหละค่ะ แม่น้องแก้มมาเบิ่งแล้วน่าจะได้หมดทุกตัวอยู่นะคะ รอบนี้นะคะ น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณ 4 กิโลถึง 4 โลครึ่งพอดีนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว บ่แม่น หนึ่ง สอง สาม
ใส่ก็ไปเป็นโขกบ่ถาจะทำมาปะ ไปก็ได้
เหมือนกับโทรศัพท์แม่บ่ชัดเลยค่ะ ค่ะ มื้อนี้เจ้าของจับให้เหมือนเดิมนะคะ
มันหากันเสย
เพิ่นก็คู่ๆ แหน่จักหน่อยค่ะ นี่ง่ายมากเลยตัวนี้
มันหนักแข็งต้นนี้ธรรมดาตัวนี้
มันบ่ได้จังหวะมันนะแม่ มันแคบๆ มันก็เลย 4 โลครึ่งพอดีเลยเนาะ ส่ำนี้เนาะ น่าจะบ่เกิน ตัวนี้ตัวเถิก ตัวแคระแม่นบ่แม่ ตัวนี้เพิ่นสิใส่ตัวพ่อพันธุ์แคระนะคะ ผสมพันธุ์ ลูกเพิ่นก็เลยออกแบบสไตล์ตันๆ แน่ แม่ป่าพ่อแคระนะคะ
แต่เสียตัวไหนมันเป็น
นะคะ
พ่อพันธุ์
นี่ค่ะ คอกนี้แม่เราใส่เป็นพ่อแคระแม่หมูป่านะคะ ผสมพันธุ์กันแล้ว ลูกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ อ้วนๆ ตันๆ สั้นๆ นะคะ แต่ว่าหลังจะบ่แอ่นนะคะ ก็ถือว่าตรงสเปคนะคะ หมูงามอยู่ค่ะ ก็ฟาร์มใดก็ลองทดลองใส่เบิ่งได้นะคะ ลองพัฒนาสายพันธุ์เบิ่งค่ะ เพื่อว่าลูกหมูเราจะได้สวยๆ นะคะ ในคลิปนี้นะคะ แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากมายเลยค่ะ ที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณ FC น้องแก้มทุกคนนะคะ ขอบคุณผู้เลี้ยงหมูป่าหมูดำทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ